เพิ่นให้แบ่งเป็นสี่ส่วนซะ หนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง เอาถิ่มลงเหว คือใส่ปากใส่ท้อง ซื้อหยังมันก็เบิดไปนำนั่นนะ คือเบิดไปเลยนะ
บ่ต้อง บ่ต้อง ได้แล้ว
ใส่เลี้ยงชีพเลยเนาะ เลี้ยงชีพ อันที่สอง ใส่ปากงูเห่า ใส่ เขาเอิ้นว่าภาษีสังคม ใส่ภาษีสังคม เอาไปซอยขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านเก่า ผูกแขนลูกหลาน ได้รับราชการ ได้ไปบรรจุใหม่ งานบวชนาค งานบวชเณร ว่าไป เป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจ ใส่ปากงูเห่า ถ้าบ่ซอยบ่ได้เด้ บ่แม่นว่าซองขาวข้อยบ่เอา ว่าสิว่า ญาติพี่น้องบ่ต้องมาเว้าถึงมัน ย้านเปลืองเลยนี่ อันนั้นบ่แม่น เฮาต้องมี เปิดใจให้มันกว้าง มีความเอื้ออาทร มีความอนุเคราะห์สงเคราะห์ มีน้ำจิตน้ำใจ อันที่สาม ใช้หนี้เก่าคืนหลังก็คือ อนุเคราะห์สงเคราะห์เจือจาน ตอบบุญแทนคุณผู้ที่เลี้ยงดูเฮามา เลี้ยงดูเฮามาก็คือเลี้ยงมีพ่อมีแม่ ลุงป้าน้าอา เพื่อนร่วมคิดมิตรสหาย บ้านใกล้เรือนเคียง มีบ้านดี มีเพื่อนบ้านที่ดี ไม่ต้องมีรั้วบ้าน แม่นอยู่บ่ ถ้ามีเพื่อนบ้านที่ดี บ่ต้องมีรั้วบ้าน บ่ต้องเฮ็ดฮั้วก็ได้ ถ้าเฮามีเพื่อนบ้านที่ดี ของก็บ่เสีย เผลอๆ เป็น อปพร เป็น อปป เป็นรักษาการให้พร้อม เป็นเวรยามให้พร้อม คุมื้อนี้การข่าวสารง่ายๆ ถ้าผิดปกติโทรไปบอกอยู่นาก็ได้ ง่ายแฮง นี่ มีเพื่อนบ้านที่ดีไม่ต้องมีรั้วบ้าน ให้มีความมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน ยามเวลาได้อาหารแปลกๆ ใหม่ๆ มาเด้อ พ่อลุงแม่ป้า อาอาวพ่อใหญ่ โอ้ คิดฮอดเจ้า มา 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 ข้อยได้อันนี้มา แต่มื้อนี้บ่ต้องนึ่งข้าวเด้อ ทางนี้มีแล้ว บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเด้อ อุ้มใส่กระติบข้าวมา เฮ็ดกับข้าวสู่กันกิน นี่คือสังคมไทยที่ฝรั่งเขาเจ้าชื่นชม ชื่นชม โตสุดท้าย บ่ทันสุดท้ายเลยเนาะ อันที่สาม กัลยาณมิตตตา มีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนที่ดี อันโตสุดท้าย สัมมัตถชีวิตา หรือสมชีวิตา คือการใช้ชีวิตให้เรียบง่าย เป็นบุคคลผู้เลี้ยงชีวิตแบบเรียบง่าย มีความสุขตามอัตภาพ แม่ใหญ่เฮานั่งอยู่นี่ สมัยก่อนบ่มีเงินค่าเลี้ยง บ่มีค่ายังชีพ ใช้เงินอย่างหลายบ่เกิน 2,000 ต่อปี